สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนามดค่ะ ชื่อเด็กหญิงที่จากคณะเลือดค่ะ เรามาทำโครงงานฟองสบู่หันษาอุปกรณ์มีอย่างนี้นะ มีสบู่แล้วก็มากะละมัง แล้วก็ น้ำเปล่า แล้วก็ถ้วยตวง แล้วก็หลอด แล้วก็ฟองสบู่ของเล่นค่ะ แล้วก็ช้อน เทน้ำใส่ถ้วยตวง แล้วก็เทใส่กะละมัง แล้วก็กดสบู่ แล้วก็กดสบู่เหลว แล้วก็เทใส่กะละมัง แล้วคนให้เข้ากัน เพื่อนเรามาช่วยเป่าฟองสบู่กันเถอะ เพื่อนๆเราไปเล่นสบู่ข้างนอกกันเถอะ
ประโยชน์จากการทำโครงงานฟองสบู่หรรษา นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องฟองสบู่ เกิดการเรียนรู้พัฒนาทักษะ การทดลองสนุกสนุก มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ เป็นนักสำรวจ นักสังเกต ส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถด้านการแสดงออก เกิดความสนุกสนาน
บ๊ายบาย